อัปเดตเรดาร์ฝนคืนนี้ แอดมินอัปเดตให้ทั่วไทยนะคะ เป็นรายจังหวัดพร้อมกับอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสาน ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย เรดาร์รายจังหวัดคืนนี้ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ โคราช อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร นนทบุรี กรุงเทพมหานคร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ภาคอีสานก่อนเลย ภาคอีสานตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี นาแห้ว ด่านซ้าย ท่าลี่ ภูเรือ วังสะพุง ภูหลวง หนองหิน ภูกระดึง จังหวัดเลย คอนสาร หนองบัวระเว บ้านเขว้า ซับใหญ่ บำเหน็จณรงค์ จัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน กระนวน ชนบท โนนศิลา พล จังหวัดขอนแก่น ท่าคันโท หนองกรุงศรี สามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ หล่มเก่า น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ บัวลาย เทพารักษ์ ด่านขุนทด พระทองคำ โนนไทย คง โนนสูง พิมาย ขามทะเลสอ เมืองนครราชสีมา เฉลิมพระเกียรติโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เฉลิมพระเกียรติประโคนชัย ประคำ ละหานทราย บ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนบริเวณอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นาจะหรวย จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โขงเจียม บุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ภาคเหนือกันนะคะ สำหรับเรดาร์ภาคเหนือ ล่าสุด ตรวจพบกลุ่มฝนโปรยกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอปางมะผ้า ปาย เมือง ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่สะเรียง สบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่อาย ฝาง ไชยปราการ เชียงดาว แม่แตง สะเมิง แม่ริม แม่แจ่ม กัลยาณิวัฒนา พร้าว ดอยสะเก็ด แม่ออน เมือง แม่วาง จอมทอง สันกำแพง ฮอด อมก๋อย ดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ บ้านโฮ่ง ป่าซาง จังหวัดลำพูน ห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม แม่ทะ จังหวัดลำปาง แพร่ สูงเม่น เด่นชัย จังหวัดแพร่ ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เมือง ลับแล พิชัย ทองแสนขัน ตรอน น้ำปาด ท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ